รถ คุณไม่ว่าจะถูกหรือจะแพงจะคลาสไหนก็แล้วแต่จะแบรนด์ไหนก็แล้วแต่นะครับทำไมต้องเลือกติดฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหินรอบคันที่เรา ก็ต้องบอกว่าการใช้รถปัจจุบันเนี่ยบ้านเรานะครับก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับมีโอกาสโดนหินโดนริ้วรอยได้ทั้งหมดอยู่แล้วแต่วันนี้ผมจะไม่พูดเรื่องนั้นเยอะนะครับเพราะว่าเราพูดกันมาเยอะแล้วแต่ทำไมต้องติดที่เราเรามีความแตกต่างอย่างไรก็ต้องบอกว่าหนึ่งเลยสิ่งแรกที่คุณจะเห็นหลังการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็คือความสวยงามความเงางามเราเบอร์หนึ่งในฝั่งธนพระราม2อย่างแน่นอนทำไมเราถึงกล้าบอกครับเพราะว่าก่อนติดตั้งเรามีการใช้เทคนิคตัวหนึ่งครับที่เรียกว่าการเตรียมพื้นผิวแบบ Mirror Finish นั่นเองนะครับหรือที่เรียกว่าการปรับผิวเปลือกส้มผิวดั้งเดิมของตัวรถเนี่ยจะมีความหยักเบลอขรุขระเป็นเหมือนเปลือกส้มเราจะทำการขัดเพื่อให้ผิวมันเรียบเหมือนกระจกนะครับแต่ต้องบอกก่อนสีไม่บางนะครับและหลังจากนั้นเราเคลือบเซรามิกเสร็จเราจะทำการติดตั้งฟิล์มลงไปแต่มันจะเห็นได้ชัดนะครับว่าตรงจุดบริเวณที่เราไม่ได้ขัดผิวส้มกับบริเวณที่ขัดเพื่อติดฟิล์มลงไปเนี่ยชัดเจนเลยว่าฝั่งไหนเงากว่ากันเพราะว่าอะไรครับต้องบอกว่าฟิล์มเนี่ยต่อให้ของเราเนี่ยจะเนื้อเนียนแค่ไหนก็ตามนะครับยังไงก็มีความหยักอยู่นิดนึงพอทีนี้เวลาเราติดลงไปในพื้นผิวที่มีความหยักอยู่แล้วเนี่ยมันหยักคูณ2ครับมันจะทำให้ดูเบลอทั้งคันเลยต่อให้รถคุณเป็นสีดำอย่างคันนี้ก็ตามแต่ถ้าเรามีการปรับผิวส้มผิวคุณเรียบฟิล์มติดลงไปก็เรียบมันจะเงางามยิ่งกว่าเคลือบแก้วอีกนะครับสไตล์ฉ่ำๆเยิ้มๆเลยอันนี้คืออย่างที่1นะอย่างที่2นะครับที่เรามีความแตกต่างก็ต้องบอกว่าเรื่องการติดตั้งของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งซอฟต์แวร์เต็มระบบติดตั้ง freehand เต็มระบบหรือผสมผสานทั้ง freehand และซอฟต์แวร์ก็ตามนะครับซึ่งของเรามีการออกแบบการติดตั้งโดยการพับขอบทั้งหมดนั่นหมายความว่ามุมสันต่างๆพับเก็บหมดตรงไหนพับไม่ได้ยัดเข้าไปทั้งหมดมันเลยดูเนียนพอบวกกับการปรับผิวเมื่อสักครู่นี้เนียนบวกเงามันดูไม่รู้ครับว่ารถคันนี้ติดตั้งฟิล์มอันนี้คือความแตกต่างที่เราใส่ใจและเราทำได้จริงเหมือนที่เราพูดบางที่คิด พับแต่ถึงเวลาจริงไม่ใช่แต่ของเราพูดได้ทำได้ และเหตุผลนะครับที่ทำไมรถคันนี้ด้วยกันทำไมต้องติดฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหินรอบคันกับเรานะครับก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องหินเพียงอย่างเดียวหินเนี่ยส่วนใหญ่มันโดนแค่ด้านหน้าอยู่แล้วนอกจากคุณใช้งานในพื้นที่ที่เสี่ยงจริงถึงจะโดนด้านข้างด้วยแต่ต้องบอกว่ารถเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีความเสี่ยงมากมายหินริ้วรอยมลภาวะแต่ฟิล์มเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการปกป้องได้ดีกว่าการเคลือบเซรามิกเพียงอย่างเดียวทนกว่าหรือถ้าทนไม่ไหวยังไงฟิล์มมันรับไว้ได้ดีกว่าตัวเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกอยู่แล้ว ยังไงสีรถคุณก็ไม่เป็นอะไร แล้วยิ่งรถคันนี้นะครับที่มีลักษณะสีเป็นสีดำโทนสีดำหรือสีบางๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่าสีดำเนี่ยปัญหาหลักเลยคือรอยขนแมวกวนใจ เราติดตั้งฟิล์มไปเนี่ยหายห่วงเลยครับไม่ต้องห่วงครับรถคุณจะมีแม่บ้าน หรือบ้านคุณจะมีแมว ไปล้างทีนึงเป็นรอยทีนึงแม่บ้านชอบเอาไม้ขนไก่มาปัดนะครับเป็นรอยแมวขึ้นไปปีนก็เป็นรอย แต่พอมีฟิล์มปุ๊บจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งนอกจากคุณได้กันสะเก็ดหินแล้วกันริ้วรอยกวนใจด้วยนะครับแบบหายห่วงสำหรับรถสีดำนะครับสีขาวก็ทำได้นะครับสำหรับพวกคราบมลภาวะหนักๆขี้นกยางไม้ หรือแม้กระทั่งคราบขี้ไคลต่างๆ ฟิล์มจะทนต่อพวกนี้ได้ดีกว่า หรือถ้าเป็นหนักจริงๆก็ฟิล์มจะเป็นคนรับเอาไว้ให้ อันนี้ก็คือเหตุผลนะครับที่ติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันเนี่ยตอบโจทย์มากกว่า แต่หลาย ๆ ท่านก็อาจจะมองว่าอาจจะไม่จำเป็น ซึ่งก็ต้องบอกว่าจริง ๆ อย่างน้อยปัจจุบันเนี่ยนะครับเคลือบเซรามิกอย่างเดียวมันหมดยุคละควรติดอย่างน้อยเซตหน้าเป็นขั้นต่ำเพื่อให้ตอบโจทย์เรื่องของริ้วรอย หรือหินกระเด็นใส่แต่ตัวเคลือบก็ต้องเลือกเกรดดี ๆ หน่อย และขอฝากเรื่องนึงนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาด้านงานติดตั้งฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหินนะครับก็ต้องบอกว่างบประมาณก็เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญ แต่ว่าถ้าคุณมีงบประมาณที่จำกัด แล้วคุณอยากติดทั้งคัน แต่คุณไปลดสเปคของฟิล์มเป็นเกรดล่างๆ เพื่อจะได้ติดทั้งคัน ผมไม่แนะนำนะครับ add เลย ซึ่งถ้าคุณไหวนะครับก็ติดทั้งคันผมเชียร์เลยนะครับดันไปให้สุดเลย แต่ถ้าคุณไม่ไหวติดเซตหน้าก็พอ เพราะว่าเซตหน้าเนี่ยฝากระโปรงกันชนหน้าไฟหน้าหน้ากระจังอะไรพวกนี้ครับจุดแนวปะทะนะครับหรืออาจจะมีหูกระจกเพิ่มเติมมานิดนึงนะครับเพื่อเป็นจุดรับแรงหินนะครับส่วนด้านข้างก็สามารถจะใช้บริการตัวเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกก็เพียงพอแล้วและการติดตั้งของเราก็เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นเฉพาะจุดหรือเป็นรอบคันเนี่ยเราติดพับทั้งหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็สวยอย่างแน่นอน และของเรานะครับก็ยังมีในส่วนของฟิล์มใสกันรอยภายในเต็มคันด้วยไม่ว่ารถคุณจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับยุโรปญี่ปุ่นจีนนะครับเรามี pattern ตรงรุ่นเต็มระบบตัดออกจากซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยการติดตั้งของเรานะครับชิดขอบแน่นอนนะครับแล้วก็ใช้ฟิล์มเกรด TPU โดยเฉพาะเลยส่วนฟิล์มหน้าจอนะครับของเราจะเป็นฟิล์มเฉพาะนะครับเป็นฟิล์มที่ไม่ต้องใช้น้ำติดด้วยส่วนสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีความกังวลในเรื่องของตัวกระจกหน้านะครับที่กันเรื่องหินกระเด็นใส่นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นรถที่มีการเบิกกระจกได้ยากนะครับหรือไม่อยากจะเปลี่ยนกระจกหรือกระจกมีราคาสูงๆมากๆนะครับหรือกลัวเปลี่ยนมาแล้วจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วจะไม่เหมือนเดิมนะครับก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยที่กระจกได้แต่ว่าฟิล์มใสกันรอยที่กระจกนะครับของเราเป็นเกรด TPU ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งปัดกระจกแล้วไม่สะดุดนะครับแล้วก็ไม่ลอกไม่ด่างน้ำเด้งดีเคลียร์ชัดไม่หมองหม่นของเรานะครับราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับก็แล้วแต่ไซส์รถนะครับแต่ว่าถ้าคุณเลือกแพ็กเกจฟิล์มใสกันรอยเต็มคันนะครับด้วยแพ็กเกจตัว Diamond Extra นะครับเรามีโปรโมชั่นแถมให้ฟรีไปเลยนะครับสำหรับฟิล์มใสกันรอยที่กระจกบานหน้านะครับ นะครับถ้าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหานะครับงานด้านฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหินไม่ว่าจะเป็นรอบคันเฉพาะจุดจุดเล็กจุดน้อยภายในภายนอกทุกจุดแม้กระทั่งเบ้ามือเราก็มีครบนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์หน้าจอนี้เลยนะครับผมเบนซ์จะเป็นคนดูแลเพื่อนๆทุกท่านชัดเจนตรงไปตรงมาให้เหมาะสมกับการใช้งานของคุณทุกเคสอย่างแน่นอนและการติดตั้งแบบนี้เทคนิคแบบนี้เรามีให้ทุกคันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบงานแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง 33 Clean Garage ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมเบนซ์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ